บิกุมร็อบบีเลาลาดุอาอุกุมสำหรับคนที่ไม่เอา อีบาดุรเราะห์มานก็อีบาดุรเราะห์มานฉันไม่สนใจ ไม่สนใจอีบาดุรเราะห์มานไม่สนใจเรื่องอัลลอฮ์ไม่สนใจเรื่องอิสลาม อัลลอฮ์บอกยังไงฮะอัลลอฮ์บอกกุลมายะบะอุบิกุมโอ้มุฮัมมัด จงบอกคนที่ไม่ต้องการนะ คนที่ไม่อยากอิบาดะห์คนที่ไม่อยากเป็นอิบาดุรเราะห์มานคนที่ไม่อยากรู้จักอัลลอฮ์คนที่ไม่ต้องการอิสลามบอกพวกเขา กุลมายะบะอุบิกุมร็อบบีเลาลาดุอาอุกุมแม้มันไม่เอาโทษนะฮะ อัลลอฮ์ไม่ได้แยแสอะไรทั้งสิ้น อัลลอฮ์ไม่ได้สนใจและอัลลอฮ์ไม่ได้ไม่ได้แคร์ใครไม่เอาก็แล้วแต่ เพราะมันมีที่สำหรับพวกมันแล้วคือนรกไม่ต้องห่วง นี่ชัดมากต้องพูดแบบนี้ เราบอกแล้วเราสอนแล้วเราชี้ทางแล้วยังไม่เอา คุณจะเอาอะไรก็เอาเลยกุลมายะบะอุบิกุมร็อบบีเป็นคำพูดที่ท้าทาย คนที่ไม่ให้ความสำคัญกับคำสอนของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์เลาลาดุอาอุกุมแม้คุณไม่ต้องไม่อยากขอจากอัลลอฮ์แม้คุณไม่อยากจะอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์ไม่ได้ต่ำลงครับศาสนาอิสลามไม่ได้ต่ำลงไม่มีปัญหา คุณต่างหากที่กำลังทำร้ายตัวเองไม่ใช่ว่าทำร้ายศาสนาอัลลอฮ์คุณไม่ต้องกลัว กุลมายะบะอุบิกุมร็อบบีอัลลอฮ์ไม่ได้แยแส จาก อะไรนะคำปฏิเสธของคุณเลาลาดุอาอุกุมฟะกัดกัซซับตุมฟะซาฟะยะกูนูลิซามาแล้วคุณจะได้รู้ บทสรุปสำหรับคนปฏิเสธจะเป็นอย่างไรนะครับอัลลอฮ์เตรียมไว้แล้วขุมนรกให้แก่เขานะอูซุบิลลาฮิมินันนาร์นี่คือทั้งหมดนะครับขอโทษวันนี้สรุปยาวไปหน่อยเพราะมันยาวมากไม่รู้จะสรุปยังไงเอาละครับประเด็นบางประเด็นก็ให้ ความกระจ่างไปแล้วนิดหน่อยสุดท้ายครับก็อยากให้พวกเราเนี่ย อย่าลืมนะครับที่อาจารย์ประชาสัมพันธ์เมื่อข้างต้นกลับไปทำการบ้านทำบทความเรื่องอิบาดุรเราะห์มานเพื่อประยุกต์ใช้ในชีวิตของเรานะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็อินชาอัลลอฮ์เราจะประกาศอีกทีหนึ่งว่าจะส่งมาประกวดยังไงแบบไหนรายละเอียดครับขอให้ทุกคนวันนี้ถ้าจะเดินทางกลับขอให้เดินทางกลับอย่างปลอดภัย ขอให้กลับถึงบ้านให้สลามแก่พ่อแก่แม่นะครับเราทุกคนเป็นห่วง นะครับเป็นห่วงลูกๆของท่านพ่อท่านแม่เหมือนกับท่านเป็นห่วงลูกๆของท่านเหมือนกันนะครับนั่นคือสิ่งที่มหาลัย สามารถบอกแทนมหาลัยได้อย่างนั้นนะครับขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงคุ้มครองพวกเรา ให้ปลอดภัยในการเดินทางให้ปลอดภัยในทุกๆอย่างในโลกนี้และให้เราปลอดภัยในทุกๆอย่างในโลกหน้าครับขออัลลอฮ์จงตอบแทนครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์